ครับขอโทษนะครับ
ไหนทราบว่า
บอลหลวงตาเดี๋ยวมันขึ้นโชว์บ่อย
พูดอะไรเราจะมาพูดอะไรวันนี้เหรอเอาพูดให้ฟังหน่อยเนี่ย
ครับ อันไหนครับ
จะพูดวันไหนนายกว่าจะมา พูดอะไรที่นี่ไปทราบ
อ๋อ วันนี้ตามข่าว ทั้งหนังสือพิมพ์ทั้งทีวี เขาบอก พันตำรวจโททักษิณชินวัตรนายกรัฐมนตรี จะมาที่จังหวัดอุดรธานี เพื่อมาหาเสียงให้พรรคไทยรักไทย และก็ตัวเองด้วยเพราะตัวเองเป็นหัวหน้าพรรค ก็ประมาณบ่ายๆถึงเย็นนี่แหละครับตามข่าว
มาวันนี้นะ
ครับ
ก็เมืองอุดรนี่เป็นเมืองหลวงตาบัวอยู่นะ แล้วมันจะมาหาเสียงอะไร คนเขาเกลียดกันทั้งประเทศไอ้ทักษิณนี่นะ มันก็เป็นลูกหลวงตาบัวเอาลูกศิษย์หลวงตาบัว อุ้มขึ้นเพื่อให้มันอุ้มชาติบ้านเมืองชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ มันกลับไปเหยียบย่ำทำลายทั้งสามพระองค์นี่แหลกเหลวแล้วมันจะไปเรียกเมืองอุดรไปเหยียบช่วยอย่างนั้นเหรอ ว่าไง
ก็
เขาเกลียดมันทั้งเมืองเขาขับไล่มันออกมันยังไม่ยอมออกมันไปหาสมัครอะไรมันหน้าด้านนักไอ้นี่นะ มันอะไรหน้าด้านอย่างนั้นนะ เอาคนหน้าด้านนี้เลยเป็นนายกมันเป็นมาจนแหลกเหลวหมดแล้ว5 ปี เมื่อมันจะมาเป็นไปเพื่ออะไร จะยำให้แหลกหมดทั้ง สามพระองค์ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เหลือ เราพูดอย่างนั้นเนี่ย เพราะกระเทือนใจมาก จนจะเป็นนายกมานี่เราก็ว่านายกนั่นเป็นอย่างนั้นนี่ ถัดกันมาเนี่ย เราก็ว่าคนนั้นเก่ง ทางเปรตทางผีทางยักษ์ทางมารทุกอย่าง เอาคนอื่นมาเพื่อจะแก้นี่ฟาดอันนี้เป็นมหายักษ์ขึ้นมาอีกโอ้ยหมดท่าหลวงตาบัว แล้วมันยังจะมาพูดอะไรเมืองอุดรได้ทราบกันหรือเปล่า ว่าทักษิณน่ะ ชินวัตรมันเหลวแหลกแบกแนวเขาขับแล้วจากนายกแล้วมันยังจะสมัครเป็นนายกขึ้นมาอีกนี่ มาเอาชื่อเสียงเมืองอุดรเรานี่นะ เอาหลวงตาบัวเป็นหัวหน้าเราก็ไม่ทราบด้วยละ จะมาเป็นอยู่นี่ฟังที่เมืองอุดรเราเป็นยังไง เขาฉาบ แข่งกันทั้งบ้านทั้งเมืองเมืองอุดรเราเป็นยังไง พิจารณาไม่มีหูมีตาไหมฟังไหม พิจารณาสิ ใครมันทักษิณนี่ก็เป็นลูกศิษย์หลวงตาบัวจะเป็นลูกศิษย์ใครแล้วมันจะมากำลังจะมาเหยียบหัวหลวงตาบัวทั้ง เมืองอุดรเราอีกคนทั้งเมืองจะว่าไง ฟังแล้วยังพวกนี้นะ มันมานั่นจะมาหาเสียงอะไร เสียงยักษ์เสียงผีก็อยู่กับมันหมด เปรตผีกินบ้านกินเมืองก็อยู่กับมันหมดแล้วจะเอามันไปจะเรียกมันไปกินอะไรอีกมันกินจะไม่มีเหลือแล้ว หรือยังเหลืออยู่เมืองอุดรยังไม่หมดกินยังไม่หมดเหลือ แล้วจะเอาเมืองอุดรไปกินอีกงั้นเหรอ แล้วก็อยากถามชาวเมืองอุดรเราเป็นยังไงบ้างวะ ทั่วประเทศไทยนั่นแหละ ทราบกันทั่วหน้านี่เป็นภาษาธรรมเราพูดอย่างตรงไปตรงมา เรายกขึ้นไปเพื่อจะ อุ้มชาติบ้านเมืองเราไม่ได้ลืมนะ เรา ช่วยยกเพราะเห็นแต่ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์กำลังจะจมลง ในทะเลแห่งความร่มจม เราอยู่ไม่ได้ถึงขนาดร้องโคกเราออกช่วยชาติบ้านเมืองมัน ก็เห็นว่าคนนี้เราดูคนผิดไป เราดูฐานะการเงินการทองคนนี้เป็นคนมีเงินมีทองฐานะไม่ยากจน มั่งมีสีสุขอยากว่าประเทศไทยนี่ก็คือคนนี้เป็นคนหนึ่ง สกุล ชินวัตรนี่เป็นสกุลหนึ่งที่สกุลมั่งมีที่สุด จะได้ช่วยชาติบ้านเมืองให้สงบร่มเย็นขึ้นไปไม่เหมือนพวกโหดพวกหิวพวกกินบ้านกินเมืองกินมาตลอดกินตับกินปอดคนคนจนจะไม่เหลือจะให้คนนี้เป็นผู้รื้อตับรื้อปอดประชาชนขึ้นมาเพราะมั่งมีสมบูรณ์แล้วจะไม่ กวนบ้านกวนเมืองกินตับกินปอดประชาชนแล้วแล้วกลับมาเลยเป็นมหายักษ์ให้เห็นต่อหน้าต่อตาเนี่ย นี่เขาขับไล่ออกจากนายกมันไม่ยอมออกมันหน้าด้านที่สุดนี่จะมาประกาศหาเสียงที่เมืองอุดรอีกหลวงตาบัวก็อยู่เมืองอุดรแล้วหลวงตาบัวก็เป็นอาจารย์ของคนคนนี้ด้วยเหรอแล้วพี่นาที่พี่น้องทั้งหลายฟังให้ดีนะ นี่ภาษาธรรมเราพูดอย่างตรงไปตรงมา จะเอาคนประเภทนี้หรือขึ้นของบ้านของเมืองตับปอดประชาชนมันจะไม่มีเหลืออยู่แล้วเวลานี้จะเอามากินอะไรอีก จะกินไอ้หยองไอ้บุกกี้มันก็กินไม่ได้เราเข้าครองมาอยู่นี้มาขยักหัวแตก มากินไอ้หยองไอ้บุกกี้เรา มันแล้วขนาดนั้นแล้วมันยังจะมาประกาศหน้าด้านที่สุดเลย ตัวแสบๆตัวนี้หน้าด้านที่สุด เป็นตั้งแต่เป็นนายกมาเราก็ไม่เห็นนายกที่ปิ้นป้อนหลอกลวงต้มตุ๋นทุกแบบทุกฉบับเหมือนนายกคนนี้ มันเอามาจากเมืองผีหรือเมืองไหนก็ไม่รู้มาเป็นนายกนี่นะ เราก็ไม่รู้เราก็นึกว่าเป็นคนเราก็ยกขึ้นให้เป็นนายกเราไม่ทราบว่ามันเป็นยักษ์เป็นผีนี่ แล้วเป็นยังไงบัดนี้จะมาพูดเมืองอุดรชาวอุดรเราฟังหรือยังแล้วทั่วประเทศไทยก็ทราบกันทั่วถึงแล้วเมืองอุดรเรายังไม่ทราบเหรอเป็นยังไงคนประเภทนี้นะพิจารณาที่ มันสลดสังเวชนะนี่ภาษาธรรมเราพูดอย่างตรงไปตรงมาไม่เอ็นหน้าเอ็นหลังไปไหนดีบอกว่าดีชั่วบอกว่าชั่วที่แรกก็เข้าใจว่าเขาดีแล้วก็ยกเขาขึ้นเพื่อจะอุ้มชาติศาสนาพระมหากษัตริย์แล้วกลับทำ ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ให้ล่มจมต่อหน้าต่อตาของคนทั้งชาตินี่เป็นยังไงพิจารณาที่มันหน้าด้านขนาดไหนไอ้นี่ มันไม่ยอมออกเขาขับไล่มันออกมันก็ไม่ยอมออกไม่ไงสมัครอะไรอีกเอาเงินไปหาจ้างหาวาน เงินแต่ก่อนก็เป็นมงคล เงินของนายกคนนี้ เป็นฟืนเป็นไฟเผาไหม้ทั่วประเทศชาติบ้านเมืองนะเอาไปหย่อนให้คนไหนไหนแล้วเป็นไฟทั้งหมด เงินเหล่านี้เป็นเงินเป็นไฟเผาบ้านเผาเมืองนะเผาชาติศาสนานะ เงินพูดโกงๆเดินของนายกคนนี้ไปแจกที่ไหนเอาไปเถอะ เผาทั้งนั้นล่ะเผาทั้งนั้นล่ะเงินเหล่านี้ไม่เป็นมงคลเงินเหล่านี้เป็นฟืนไฟเผาชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ได้อย่าง เต็มที่ทีเดียวไม่สงสัยเลย เงินเราถือว่าเป็นมงคลมาตั้งแต่ดั้งเดิมแต่เงินปัจจุบันที่อยู่ใน ใครเป็นผู้ครอบครองอยู่เวลานี้เป็นยักษ์เป็นผีมานี่เลยกลายเป็นไฟไปด้วยกันหมดจะเผากันทั้งชาติบ้านเมืองให้แหลกเหลวไปหมดเนี่ยฟังให้ดีเมืองอุดร วันนี้เขาจะมาพูดที่นี่หลวงตาพูดซะก่อนเลยให้ท่านทั้งหลายได้ทราบเอาไว้ว่าเป็นคนประเภทใด โอ้ชาวสาปแช่งกันทั้งประเทศเมืองอุดรเราเป็นยังไง พิจารณาสิ แล้วก็เมืองอุดรก็เป็นเมืองที่หลวงตาบัวซึ่งเป็นอาจารย์ของนายทักษิณนี่นะ อยู่ที่นี่ด้วยได้ฟังอดไม่ได้วันนี้จึงต้องพูดออกมาท่านทั้งหลายได้ทราบทั่วหน้ากัน เราพูดอย่างตรงไปตรงมาภาษาธรรมไม่เอ็นไม่เอียง ผิดบอกว่าผิดถูกบอกว่าถูก ให้ฟังกันทั่วหน้ากันนะวันนี้ แล้วเป็นยังไง ชาวเมืองอุดรเราเป็นยังไงให้ฟัง เห็นจะปากจะท้องเห็นจะไอ้หลังลายนั่นละเหยื่อไอ้หลังลายเบ็ดมันอยู่ในไอ้หลังลายนั่นน่ะเข้าใจไหมมันจะเกาะปากให้จมกันทั้งชาตินั่นแหละไอ้หลังลายนี่นะ อย่างที่เขาไปวาดอยู่เวลานี้เหยื่อล่อปลาให้กินเบ็ด เห็นจะไอ้หลังลายไม่เห็นเบ็ดที่ แล้วเลือดสาดนะจะว่าไปบอกนะ เอาเท่านั้นแหละพูดเท่านั้นวันนี้ ที่มันเราได้พูดเนี่ยเพราะมันเกี่ยวโยงกับเรา เราเป็นคนยกมันขึ้นนี่นะ เราจึงพูดได้เต็มปากที่ อยู่ธรรมดาเราไม่พูดไม่เกี่ยว บ้านเป็นบ้านเมืองเป็นเมืองธรรมเป็นธรรมศาสนาเป็นศาสนานะ แต่นี่มาเกี่ยวโยงที่ ศาสนาก็ครอบไปหมดด้วยศาสนาสอนโลกไม่ได้ใครจะสอน อันนี้ก็เป็นธรรมสอนโลกจะว่าไงผิดไปที่ไหนที่เรานำมาสอน ผิดถูกชั่วดีเอาธรรมไปสอนทั้งนั้นแหละไม่เอ็นไม่เอียงเราพูดตามหลักความจริงอย่างนี้นะ เอาหยุดวันนี้มีเท่านั้นละ